คลิปนี้จะมีตัวอย่างครับว่าทำไมคนไทยส่วนใหญ่ถึงเลือกใช้รถยนต์มือสองเพิ่มมากขึ้น ทุกคนลองนึกภาพดูนะครับ รถก็เหมือนตัวช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับชีวิตคุณ คุณไม่ต้องตื่นเช้าเพื่อที่จะมารอขึ้นรถโดยสาร เวลาคุณอยากจะไปเที่ยวไปหาครอบครัวที่ต่างจังหวัด คุณก็สามารถเดินทางไปได้เลย ลองคิดดูครับ คุณจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณเดินทางไปทำงานในชีวิตประจำวันที่สบายมากยิ่งขึ้น ประหยัดเวลามากขึ้น ชีวิตคุณและครอบครัวคุณดีขึ้น คุณจะสบายแค่ไหนถ้าวันหนึ่งคุณมีรถยนต์เป็นของตัวเอง ที่ทำให้คุณประหยัดเงิน ประหยัดเวลา คุณอยากจะไปไหนก็ไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไปได้ทุกๆที่ที่คุณอยากไป คุณจะมีความสุขกับชีวิตยังไงบ้าง ถ้าคุณพาครอบครัว พาแฟนไปเที่ยวกันได้ทุกๆสัปดาห์ จะไปไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการเดินทาง และปัญหาในเรื่องของการเดินทางก็จะหมดไปอย่างถาวร สถิติตอนนี้บอกว่าคนไทยหันมาซื้อรถยนต์มือสองเพิ่มมากขึ้นถึงหนึ่งล้านห้าแสนคันต่อปี และผมได้ข่าวมาว่าธนาคารจะปล่อยสินเชื่อรถมือสองง่ายมากยิ่งขึ้น ดังนั้นไม่มีเวลาไหนที่จะเหมาะสมและเป็นโอกาสซื้อรถมือสองได้ง่ายที่สุดเท่าเวลานี้ มีลูกค้าผมอยู่คนหนึ่งครับ เขามาออกรถไป แล้วเอาไปใช้ เอาไปต่อยอด เอาไปขับแก๊ปหลังเลิกงานประจำ เขาสามารถสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น เดือนหนึ่งเขาก็มีเงินผ่อนค่างวดรถสบายๆแล้วครับ มีแม่ค้าออนไลน์ แม่ค้าตลาดนัด พนักงานประจำ และอีกหลายๆอาชีพเลยครับ ที่เขามาออกรถกับผมได้ และได้รถไปใช้กันทุกๆคน ตอนนี้ครับที่ร้านอัมโฮมคาร์มีรถยนต์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันให้ลูกค้าได้เลือก และรถทุกคันของเราได้รับการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานจากแบรนด์ญี่ปุ่น ว่ารถของเราไม่มีชนหนัก จมน้ำ ตัดต่อหรือพลิกคว่ำมาแน่นอน แค่คุณขับรถออกจากร้านเราไป คุณก็จะได้รับการวารันตีเครื่องยนต์จากศูนย์ป้ายแดงของแบรนด์ที่คุณขับแล้วครับ และผมจะมีช่างประจำรถคอยดูแลรถของคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะแบตหมด ยางแตก น้ำมันหมด คุณสามารถโทรเรียกเขามาได้เลย เพื่อให้คุณได้ใช้รถแบบสบายใจเหมือนได้รถป้ายแดงกลับไปใช้ แล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นทันที ถ้าคุณฟังมาถึงจุดนี้ครับ อาจจะมีคำถามในใจ มีเสียงในใจที่ทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้ หรือว่าดีเลย์การตัดสินใจ ใช่ครับ เสียงนี้มีเหมือนกันทุกคน มันเหมือนเสียงในหัวของคนที่กลัวจะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน กลัวรถไม่ดี กลัวว่าจะต้องวางเงินดาวเยอะ และไม่ว่าคำพูดเหล่านั้นจะเป็นอะไรในหัวของคุณ แนะนำว่าคุณต้องตัดสินใจเพื่อเอาชนะสิ่งนั้นตัดสินใจที่จะเข้ามาสอบถาม
ใช่ไหมคะ แท็กซี่รถของ
ปรึกษา และลองยื่นเอกสารกับเราดูถ้าคุณไม่สามารถเอาชนะสิ่งนั้นในหัวของคุณได้
รถ
คุณก็จะไม่มีรถยนต์ใช้กับเขาสักที
อ๋อเรา
ทั้งหมดนี้เริ่มต้นที่คุณครับ
ของเพื่อนเขาใช่ไหมคะ
ทักแชทมาเลยครับมาปรึกษาสอบถาม
ที่สัญญาใช่ใช่ไหม
และรับข้อเสนอดีๆจากร้านของเรา